ฮือฮา แบ็คโฮขุดบ่อ พบต้นตะเคียนยักษ์ อายุกว่า 1,000 ปี ร่างทรงทำพิธีเชิญ บอกชื่อ เจ้าแม่งามทอง แห่ส่องเลขเด็ดได้เน้นๆ ตรงกับเลขธูปไม่พลาดทะเบียนรถ ชาวบ้านในพื้นที่ หมู่ 11 บ้านไร่ฝาย ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ขุดพบต้นตะเคียนยักษ์ใต้พื้นดินที่ประปาส่วนภูมิภาคอำเภอวังโป่ง กำลังขุดขยายอ่างน้ำขนาดใหญ่ เพื่อให้กับชาวอำเภอวังโป่งได้ใช้น้ำ โดยไม่ขาดแคลนช่วงหน้าแล้งพบชาวบ้านจำนวนมากทยอยเดินทางมาไหว้ขอโชคลาภ พร้อมนำแต่งขันห้า ธูปเทียนดอกไม้ ผลไม้ 9 อย่าง น้ำแดง พวงมาลัยสีเหลืองมาเซ่นไหว้ โดยมีร่างทรงทำพิธีอัญเชิญขึ้นไปอยู่ที่วัดไร่ฝาย หลังชาวบ้านทราบข่าวจึงพากันแตกตื่น พร้อมนำแป้งไปลูบขูดหาเลขเด็ดตามความเชื่ออย่างคึกคัก ขณะเดียวกัน ร่างทรงได้ทำพิธีเชิญขึ้นมา โดยมีอาการร้องโฮเหมือนกับดีใจ โดยมีเสียงพูดออกมาว่า นี่แหละใหญ่สุดแล้ว โดยพูดออกมาว่า ชื่อเจ้าแม่งามทอง อายุ 1,000 ปี ผู้รับเหมามาขุดบ่อขยายเพิ่ม ที่บริเวณพื้นที่บ้านไร่ฝาย หมู่ 11 ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง คนขับรถแบ็คโฮขุดลึกลงไปใต้ผิวดิน 5-6 เมตร ได้พบเจอตอไม้ขนาดใหญ่ จากการตรวจสอบเบื้องต้น พบว่าเป็นไม้ตะเคียนขนาดใหญ่ เส้นรอบวงกว้าง 4 เมตร 80 เซนติเมตร ยาว 27 เมตร 80 เซนติเมตร โดยใช้รถเครนขนาดใหญ่ยกขึ้นใช้เวลา 5 ชั่วโมงจึงยกขึ้น นายเดชาจันบุญศรี ผู้ใหญ่บ้าน บ้านไร่ฝาย หมู่ 11 กล่าวว่า ได้ขุดลอกอ่างน้ำประปาภูมิภาควังโป่ง ทางนายช่างประปาได้ไปแจ้งตนว่าให้มาดูขอนตะเคียนใหญ่เพื่อขนย้ายออก ตนเลยไปปรึกษาเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสบอกว่าให้เอามาไว้ที่วัดไร่ฝายของเราซึ่งตอตะเคียนใหญ่วัดมาได้ 27 เมตร 80 เซนติเมตร ก่อนหน้านี้ชาวบ้านมีการพบเห็นคือ ลุงดำเห็นตั้งแต่สมัยหนุ่มตอนนี้แกอายุจะ 90 แล้ว ตอนนี้ 86 ปี แกเห็นตั้งแต่อายุประมาณ 15 ปี ที่ลุงเห็นตั้งแต่ยืนต้น จนมันล้ม น่าจะ 70 ปีมาแล้ว ชาวบ้านฮือฮามาก โดยเฉพาะตัวเลข เจ้าแม่ตะเคียนแม่งามทองทั้งนี้ หลังจากทำพิธีเสร็จแล้ว รถเครนได้ยกขึ้นมาวางไว้เพื่อจะนำขึ้นเทรลเลอร์ ไม่พลาดคอหวย และชาวบ้านพร้อมนำแป้งไปลูบขูดหาเลขเด็ด ต่างเพ่งมอง และใช้โทรศัพท์ถ่ายรูป เห็นเลขเด็ดพบเลข 542 54 ซึ่งตรงกันกับเลขธูปที่ร่างทรงจุดไว้